สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น ผู้สื่อข่าวชื่อดังนางสาวฐปนีย์ เอียดศรีชัยได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าขอใช้สิทธิพาดพิงนอกสภา ว่าจะไม่ตอบโต้อะไรเรื่องการไม่ได้ตามคณะรองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยไปเยี่ยมชาวอุยกูร์ที่ซินเจียงและที่ผ่านมาก็แค่ตั้งคำถามทั่วไป ว่าทำไมท่านจึงไม่เลือกให้ไป ไม่เคยจะไปกล่าวหาทางคณะหรือไปดูถูกเพื่อนสื่อมวลชนที่ร่วมคณะไป แต่จากการชี้แจงของท่านรองนายกภูมิธรรมที่บอกว่าผมเอาสื่อไปด้วยใครจะมาบอกว่าสื่อเหล่านี้ถูกครอบงำโดยรัฐบาลผมว่ากล่าวหาเขาเกินไปไม่ว่าใครก็ตามที่กล่าวหาผมมีตัวแทนเนชั่นทีวีผู้สนใจการเมืองรู้ดีว่าเนชั่นเป็นแบบไหนผมมีตัวแทนช่องสามไปอาจไม่ใช่ผู้สื่อข่าวบางส่วนแต่ตัวแทนช่องสามผมเห็นคุณสรยุทธ์บอกว่าเชื่อมั่นในจรรยาบรรณคนของเขาจะทำหน้าที่ได้ดีไม่เหมือนใครหลายคนว่าไม่เหมือนตัวเองก็ไม่รับ คือฟังท่านภูมิธรรมขออนุญาตเรียกพี่อ้วนกล่าวแบบนี้คนฟังคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่าต้องเป็นแยมฐปนีย์ เอียดศรีชัยตอนพี่อ้วนบอกว่ามีตัวแทนช่องสามที่อาจไม่ใช่ผู้สื่อข่าวบางส่วนไม่ใช่บางคน ก็ยังคิดว่าหมายถึงรวมๆไหมแต่พอระบุอ้างคุณสรยุทธ์ก็ยิ่งทำให้ชัดเจนว่าผู้สื่อข่าวที่พี่อ้วนกล่าวถึงต้องใช้แยมแน่นอน เพราะก่อนหน้านี้พี่ยุทธได้พูดเรื่องนี้ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอมีคนตัดคลิปช่วงที่พี่ยุทธพูดไปแชร์กันมากมายรวมถึงเขียนลงเพจกันจนคนเข้ามาแสดงความเห็นในเพจและไปทำข้อความกล่าวหาว่าแยมเป็นนักข่าวไร้สังกัดไม่มีสังกัด ในข่าวระบุว่าถามว่าทำไมนักข่าวท่านหนึ่งซึ่งหลายคนคาดหวังว่าเขาอยากจะไปผมได้ถามแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้สังกัดช่องนักข่าวท่านนั้นคงไม่ได้สังกัดช่องอันนี้เขาไปในนามของช่องซึ่งต้องทำพูทำพูคือทำในนามช่องออกอากาศและให้ทุกช่องออกอากาศเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาเพราะไม่ได้สังกัดช่องเลยไม่เข้าใจเงื่อนไขที่ถามมาผมถามให้หมดแล้ว นี่คือสิ่งที่พิยุทธ์เล่าในข่าวซึ่งจริงๆแยมว่าจะปล่อยผ่านเรื่องนี้เพราะทางคณะไปมาแล้วและแยมคิดว่าให้ข่าวที่ออกมาอธิบายตัวมันเองว่าคนไทยจะเชื่อมั่นตามนั้นหรือเปล่าทั้งๆที่แยม ตั้งใจอยากไปเพื่อจะได้รายงานข่าวว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร แต่จากข่าวของพิยุทธ์ที่รายงานก็ไม่ถูกต้องและที่บอกว่าผมถามมาหมดแล้วนั้นพิยุทธ์ไม่เคยถามแยมมาถามแยมสักหน่อยจะได้ชี้แจงได้ว่าเรื่องเป็นยังไงและหลังจากข่าวนี้เผยแพร่ไปก็มีทั้งเพจ ไอ โอ หรือคนที่คิดต่างเข้ามาโจมตีกล่าวหาใส่ร้ายแยมอย่างเสียหาย แต่พอท่านรองนายกพี่อ้วนเอาคำกล่าวอ้างที่ผิดๆของพิยุทธ์ไปพูดในสภาไปกล่าวหาด้วยถ้อยคำที่พูดดูหมิ่นสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชน แม้พี่อ้วนจะไม่ได้เอ่ยนามแต่จากบริบทและความหมายเป็นใครอื่นไม่ได้นอกจากแยม จึงขอใช้สิทธิ์ตรงนี้ชี้แจงการถูกพาดพิงของท่านรองนายกภูมิธรรมรวมถึงชี้แจงพี่ยุทธ ที่บอกว่าแยมไม่ได้สังกัดช่องสามคงไม่ถูกเพราะแยมเป็นผู้สื่อข่าวรายการข่าวสามมิติเป็นผู้ช่วยบรรณาธิการรายการข่าวสามมิติ แม้แยมจะเป็นพนักงานของบริษัทฮอตนิวส์ของคุณกิติสิงหาปัตย์ที่เป็นบริษัทร่วมผลิตรายการข่าวสามมิติกับช่องสามแยมก็มีสิทธิ์ในการใช้อุปกรณ์และทีมงานของช่องสามเหมือนทีมงานรายการเรื่องเล่าเช้านี้ที่เป็นบริษัทร่วมผลิตของพิยุทธเหมือนกับรายการข่าวสามมิติ ถ้าแยมที่เป็นลูกน้องของพี่กิติไม่ได้สังกัดช่องสามแล้วทีมงานพิยุทธรวมถึงพิยุทธที่ไม่ได้เป็นพนักงานบริษัทช่องสามก็ไม่ได้สังกัดช่องสามด้วย แยมไม่คิดว่าต้องมาอธิบายเรื่องอะไรพวกนี้ให้วุ่นวายแต่เมื่อถูกพาดพิงในสภาและถูกนำไปวิจารณ์ให้ได้รับความเสียหายแบบนี้ก็เลยต้องบอกย้ำๆให้จบว่าแม้แยมจะไม่ได้เป็นพนักงานบริษัทช่องสามแต่แยมได้รับเกียรติและศักดิ์ศรีในการเป็นคนของช่องสามมาโดยตลอดเพราะข่าวสามมิติเป็นรายการสังกัดช่องสาม ที่ผ่านมาแยมก็ได้เป็นตัวแทนภูไปทำข่าวต่างประเทศกับนายกรัฐมนตรีเช่นนายกเศรษฐาทวีสินก็ได้รับเชิญให้ไปทำรายงานพิเศษของรายการข่าวสามมิติและท่านรองนายกภูมิธรรมก็ยังเชิญแยมไปร่วมทำข่าวภู ในกรณีที่ท่านไปตรวจน้ำท่วมภาคเหนือและยังมีไปทำภูกับกระทรวงการต่างประเทศกรณีรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศมาริสเสงี่ยมพงศ์ไปรับตัวประกันที่อิสราเอลก็ไปทำภูในนามรายการข่าวสามมิติและเดอะรีพอร์เตอร์ทางรัฐบาลเชิญแยมอยู่ ถ้างานนั้นเข้ากับเนื้อหารายการข่าวสามมิติหรือแม้แต่คิวภูสื่อออนไลน์ก็มีก็จะวนเวียนเปลี่ยนกันไป ดังนั้นการจะมาอ้างว่าเพราะแยมไม่ได้สังกัดช่องสามเลยไม่ได้ไปภูนั้นขัดกับความเป็นจริงเพราะใครๆก็รู้ว่าเหตุที่แยมไม่ได้ไปเพราะแยมรายงานข่าวอุยกูร์แบบตรงไปตรงมาซึ่งแยมเสนอตัวที่จะไปเพราะท่านรองนายกประกาศไว้ในวันแถลงข่าว ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด ว่าจะเชิญสื่อไปเยี่ยมชาวอุยกูร์จะพาไปเยอะก็คิดว่าท่านจะให้สื่อกันไปเยอะจริงๆแยมก็ส่งข้อความไปบอกท่านรองนายกบอกผ่านท่านทวีบอกผ่านคุณจิรายุรวมถึงอดีตโฆษกกลาโหมที่ตอนนั้นทราบข่าวว่าทางกลาโหมเลือกสื่อสายทหารเป็นภูไป แยมไม่อยากลงลึกในรายละเอียดขั้นตอนว่าทำอย่างไรบ้างน่าจะพลาดอยู่อย่างเดียวที่ไม่ได้แจ้งหรือถามพี่คนหนึ่งที่เป็นคนตัดสินใจสื่อตามนายกรัฐมนตรีและงานสำคัญของรัฐบาลจึงถูกปัดชื่อตกในที่สุดทั้งที่มีข่าวว่าจะมีชื่อเป็นคิวภูไปด้วย ไม่นับที่ทางสถานทูตจีนเชิญแยมไปคุยทำความเข้าใจเรื่องอุยกูร์เขาบอกว่าจะเชิญแยมไปซินเจียงแต่รอบคณะของนายกคงไม่ทันเพราะทางรัฐบาลไทยเลือกสื่อไปแล้ว คือจีนก็ไม่ได้จะอคติไม่ได้อยากจะสกัดไม่ให้แยมไปซินเจียงแต่ทำไมรัฐบาลไทยถึงไม่ให้ไป คือเรื่องอุยกูร์แยมเป็นแค่นักข่าวที่ไปทำข่าวการพบชาวอุยกูร์กลุ่มนั้นเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องการทำข่าวเรื่องนี้จึงอาจมีข้อสงสัยมากมายตามที่มีการตั้งประเด็นคำถามขององค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆ การที่พี่อ้วนกล่าวหาผู้สื่อข่าวบางคนว่าเหมือนใครหลายคนว่าไม่เหมือนตัวเองก็ไม่รับ ก็ยิ่งสะท้อนใจว่าเรายังอยู่ในรัฐบาลประชาธิปไตยแบบไหนเราอยู่ในสังคมที่มีเสรีภาพแบบไหนที่จะพูดปิดปากสื่อคุกคามสื่อกันกลางสภาได้แบบนี้ ขอความเป็นธรรมด้วยในฐานะที่เป็นแค่นักข่าวคนหนึ่งที่ไม่มีสิทธิ์พูดในสภาผู้แทนราษฎร